สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วค่ะในช่อง Lemon tree234 มื้อนี้จะพาเพื่อนๆพี่น้องของเฮามากินแกงปลาอินทรีใส่ผักขะแยงจ้า อุปกรณ์ที่จะทำการแสดงมื้อนี้ก็มีนี่จ้ะข่าหั่นแว่นจ้ะ แล้วก็บักขามเปียก ตะไคร้จ้ะพี่น้อง แล้วก็เนื้อปลาอินทรีของเฮา มื้อนี้เฮ็ดแค่สองตอนจ้ะ สองชิ้น และที่พระเอกในงานอีกอย่างหนึ่งก็คือผักขะแยงจ้า ผักขะแยงหอมๆเลยจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามด้วยจ้า ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะจ้า แล้วก็ฝากกดติดตามนี่ด้วยจ้าเด้อ นี่จ้า มื้อนี้จะแกง ตอนนี้เฮาก็มีเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้า มีครบทุกอย่างแล้วเนาะ เฮาก็มาเตรียมแกงกันเลยจ้าพี่น้อง อันนี้คือพริกที่ตำไว้จ้า พริกที่เฮาตำไว้ เครื่องเฮาครบแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะแกงแซ่บๆนัวๆเลยจ้ะ หอมๆ ขั้นตอนแรกก็คือเฮาจะแบบ อันนี้ก็ตั้งน้ำร้อนไว้ก่อนจ้ะ ตั้งน้ำร้อนไว้ เพื่อที่เฮาจะแกงปลาอินทรีของเฮาเนาะจ้ะ ขั้นตอนการทำเฮาก็เริ่มเลยจ้า เฮาก็เอาพริกมาเนาะจ้ะ พริกแดงจินดา เอามาตำ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆเด้อจ้ะ อันนี้เลมอนบ่มักเผ็ดแฮงปานใดก็เอาพอแซ่บๆจ้ะพี่น้อง หอมแดงตำลงไป บ่ต้องให้ละเอียดเด้อจ้า โขลกๆซื่อๆเนาะ เนี่ยจ้ะ โขลกๆก็พอ บ่ต้องให้แหลกแฮง ตักใส่ถ้วยไว้จ้า พี่น้องผู้ใดมักเมนูนี้คือเลมอนบ่ เลมอนมักๆจ้ะ แกงผักขะแยง นานๆจะได้กิน เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะหากินยาก แต่บ้านเฮาส่วนมากก็จะแกงปลาข่อเนาะจ้ะ แกงปลาข่อใส่ผักขะแยง แต่ว่าเฮาก็บางทีหายาก เฮาก็เอาปลาอย่างอื่นมาประยุกต์ได้จ้ะ ขั้นตอนต่อมาเฮาก็เริ่มเลยจ้า เฮาก็ตั้งน้ำร้อนแล้วก็เอาข่าลงใส่ไปจ้ะ ข่าหั่นแว่นของเฮาเนาะ ข่าอ่อน แล้วก็ตามด้วยตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ของเฮาใส่ลงไป เพิ่มความหอมของน้ำซุปของเฮาเนาะจ้ะ ตามด้วยบักขามเปียกจ้ะ แล้วก็พริกที่เฮาโขลกไว้เนาะจ้ะ กับหอมแดง ใส่ลงไปเลยจ้ะ เน้นเด้อจ้ะ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่เพิ่มความเผ็ดไปได้ตามใจชอบเลยจ้ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่เนื้อปลาอินทรีเฮาลงไปเลยจ้า นานๆจะได้กินจ้าเมนูนี้ ก็เลยประยุกต์เอาเนื้อปลาอินทรีมาแกงจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปอีกชิ้นหนึ่งเลยจ้ะ ปรุงรสง่ายๆเลยพี่น้อง ปรุงรสด้วยเกลือป่น เกลือ ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้าแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาจ้ะ น้ำปลาเพิ่มความนัว แล้วก็ตักฟองออกจ้ะพี่น้อง ตักฟองออกเนาะ ซิมเบิ่งจ้ะ อันนี้บ่ค่อยนัว เลมอนก็เลยเติมน้ำปลาลงไปอีกนิดนึงจ้ะ แล้วก็อย่าลืมผงนัวเด้อพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไปนำ ผงชูรสเฮาจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วจ้ะ น้ำเดือดร้อนๆ ใส่ผักขะแยงลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่ผักขะแยงหอมๆลงไป ผักขะแยงผักบ้านเฮาเนาะจ้ะ ขึ้นนำไร่นำนานำทุ่งนาเฮาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ปลูกกันได้แล้วจ้ะพี่น้อง เลมอนซื้อมาเลมอนก็ปลูกไว้ ปลูกใส่กระถางไว้จ้ะ ใส่น้ำ เพื่อเฮาได้เก็บแกงกินอีกรอบหน้าเนาะจ้ะ ซิมเบิ่งความนัวเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่นัวก็ปรุงเพิ่มเอาเด้อจ้ะ เลมอนซิมเบิ่งแล้วนัวจ้ะพี่น้อง แซ่บพอดีเลยจ้ะ แซ่บแซ่บ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เลมอนก็จะตักใส่ถ้วยเสิร์ฟให้เพื่อนๆเฮากินกันนะจ๊ะ ตักใส่ถ้วย เนื้อปลาอินทรี เนื้อแน่นๆจ้ะพี่น้อง ก็จะได้รสชาติแตกต่างจากเนื้อปลาข่อบ้านเฮาแหน่ แต่ว่าก็ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่พี่น้อง แซ่บคือกัน เนื้อปลาแน่นๆ เฮาสามารถประยุกต์เนื้อปลาอย่างอื่นได้ เพราะว่าบางเทื่อเฮาอยู่ไกลจากทางบ้านเฮาก็หาปลาข่อปลาดุกยากเนาะจ้ะ ปลาข่อนาปลาดุกนาหายาก เฮาก็ใช้ปลาอย่างอื่นประยุกต์แกงกินจ้ะ ก็ได้รสชาติได้บรรยากาศแบบบ้านเฮาก็คือเก่าค่ะพี่น้อง เทน้ำลงไปเลยจ้า เทน้ำซุปเฮาลงไป แซ่บนัวครัวอีสานเฮาจ้ะพี่น้อง กะนี่เลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เพื่อนๆ เฮาพี่น้องเฮามากินมาซดน้ำร้อนๆ นำกันเด้อจ้า เนื้อปลาอินทรีเน้นๆ กับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวเหนียวก็ดีจ้า แต่ว่ามื้อนี้เลมอนบ่มีข้าวเหนียวก็กินกับข้าวสวยก็ได้จ้ะ หอมหอม ตอนนี้เลมอนก็ขอตัวไปกินแกงปลาอินทรีใส่ผักกะแยงก่อนเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า